สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับเป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหากับชาววันอาทิตย์ก็ตามนะครับจะได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปนะครับได้พลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะบุคคลในครอบครัวก็ตามนะครับหรือจะเป็นผู้ที่เป็น มิตรภาพในองค์กรนะครับบุคลากรต่างๆที่ร่วมงานกันก็เป็นการสร้างมิตรไมตรีในการที่จะไปสู่เป้าหมายของการแก้ไขปัญหาร่วมกันสร้างโอกาสให้เกิดความสำเร็จอาจจะมีสถานการณ์อะไรใหม่ๆเข้ามาหรือข่าวดีๆในเรื่องของการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับใครที่ว่างงานอยู่ก็อาจจะได้รับข่าวดีๆเข้ามาได้ด้วยนะครับในการที่จะได้มีโอกาสในการที่จะมีอาชีพมีรายได้ต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาทำให้ดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นอย่างราบรื่นนะครับอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามานะครับหรือใครที่มีปัญหาทางการเงินก็จะได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่อาจจะได้รับการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขในปัญหาวิกฤตทางการเงินได้ในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางรายได้ใหม่ๆก็เข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้เกิดความสดชื่นแจ่มใส ได้ให้กับชาววันอาทิตย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนั้นบางทีก็จะมีสถานการณ์ของการได้พบรักเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับที่จะมีเข้ามาถ้าว่ามีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับก็จะมีการพบกับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นออกจากสภาวะปัญหาของการไม่มีคนรักนะครับส่วนบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับที่อยู่กับครอบครัวก็สุขอบอุ่นรักกับตัวเองนะครับรักกับบุคคลในครอบครัวด้วยความสนิทสนมมีความสุขสำราญเบิกบานใจก็ไม่โหยหาในสถานการณ์ของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์นั้น มีการดูแลอบอุ่นอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเติมพลังอะไรที่ใหม่ๆให้มีชีวิตชีวาให้มีความเติบโตในความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามก็จะรับการแก้ไขเยียวยาไปสู่เส้นทางทิศทางที่ดีนะครับให้ปัญหาต่างๆออกไปแล้วก็ดูแลกันด้วยความสุขอบอุ่นด้วยเติมการกิจกรรมอะไรที่ดีๆใหม่ๆเข้าหาดูแลซึ่งกันและกันนะครับป้ายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับเก้าดาบนะครับสถานการณ์ของการคิดไตร่ตรองนะครับอาจจะมีสถานการณ์ที่นำสถานการณ์ผ่านๆมานะครับมาเป็นบทคิดบทแก้ป้องกันแก้ไขในการพินิจพิเคราะห์นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในทิศทางที่ดีต่อไปกับการเส้นทางเดินหน้าต่อไปนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านั้นก็จะมาเป็นบทเรียนบทแนวรู้ข้อคิดในทิศทางที่ดีจะนำมาวิเคราะห์นะครับเพื่อพิจารณานะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความผิดหวังหรือเสียใจขึ้นมาซ้ำอีกนะครับก็เป็นการทุ่มเทในการที่จะคิดวินิจพิเคราะห์นะครับด้วยความใส่ใจเพื่อให้เดินทางไปสู่ความสุขความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ หก หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจที่ได้รับการดูแลนะครับรักษาสมดุลอย่างคล่องตัวในทิศทางที่ดีแม้จะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยก็ตามนะครับแต่ก็มีความทุ่มเทด้วยความใส่ใจวางกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีดูแลเอาใจใส่อย่างมีคุณค่านะครับบางท่านก็อาจจะมีสถานการณ์ไกลยื่นมือเข้ามาหรือมีสถานการณ์อะไรที่ขอความช่วยเหลือนะครับก็สามารถยื่นขอความช่วยเหลืออาจจะเป็นผู้หญิงนะครับที่มีความรู้มีหน้าตาดีนะครับมีฐานะดีที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้อุปถัมภ์ในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปและก็ไปสู่ความสำเร็จจะเฉลิมฉลองกับความเติบโตเข้ามานะครับในเรื่องการเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้การเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับกับความสำเร็จกับการบริหารอย่างมีคุณภาพมีคุณค่านะครับที่ส่งผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวนะครับกับความสำเร็จหลายๆเส้นทางของชาววันจันทร์ที่เกิดขึ้น ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์วันนี้ชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นบางคนก็ยังคิดพิจารณาในความเป็นโสดอยู่อย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องนะครับที่บางทีนั้นไม่เปิด พิจารณาความรักเข้ามาง่ายๆก็ยังอยู่กับความเป็นโสดส่วนบางคนก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่อาจจะช่วงนี้มีงานกินดื่มอะไรกันบ่อยๆก็จะมีไปพบนะครับใครสักคนที่อาจจะเข้ามาสร้างความพึงพอใจที่มีคุณค่าที่จะมีการพัฒนาเป็นความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับวันนี้มีการดูแลใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับรักษาสมดุลความรักความสัมพันธ์มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้มีการกินการดื่มฉลองกระชับความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆอาจจะวันสำคัญสำคัญอะไรย้อนเข้ามานะครับ ส่วนบางคู่ก็จะมีในสถานการณ์ของการที่จะมีทายาทเกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะมีการรอคอยสำหรับใครนะครับก็จะมีข่าวดีเข้ามาในการที่จะตั้งครรภ์อะไรเกิดขึ้นได้นะครับภายใต้สำรับในวันนี้นะครับ Judgment นะครับการได้รับ ประกาศสิ่งดีๆที่มีเข้ามานะครับทำให้ชาววันจันทร์มีชีวิตชีวามีความคึกคักมีความคืนตัวในทิศทางที่ดีแม้นวันนี้บางทีอาจจะมีสถานการณ์เข้ามาทำให้ชาววันจันทร์นะครับมีสถานการณ์ของการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะมีเข้ามาก็ตามแต่ท่านก็สามารถตัดสินใจได้ในทิศทางที่เลือกที่ถูกต้องที่จะไปสู่เส้นทางของความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มีคุณค่านะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็มีสอง หนึ่ง สาม สาม สอง ศูนย์นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านหลายๆท่านนะครับที่ดำรงตำแหน่งประจำต่างๆอาจจะมีสถานการณ์ของการได้รับการพิจารณาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหัวหน้างานมีการพิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนระดับความเติบโตเข้ามานะครับอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมก็เป็นโอกาสของความเจริญเติบโตที่เกิดขึ้นให้กับชาววันอังคารหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเริ่มต้นอะไรในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของท่านที่อาจจะกับอยากขยายความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับที่อาจจะไปถึงต่างประเทศได้ด้วยที่มีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเติบโตอย่างมั่นคงให้กับชาววันอังคารต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินนะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับให้กับชาววันอังคารกับการบริหารกับผลตอบแทนที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่ส่งผลทางการเงินผลประโยชน์ทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวบางท่านก็เงินตราจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มหรือมีเส้นทางใหม่ๆนะครับในเรื่องของการเงินที่มีเข้ามาอาจจะเป็นอาชีพใหม่ๆนะครับที่เป็นของบางท่านที่เกิดขึ้นหรือคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะมีอาชีพทำมีรายได้ทางการเงินเข้ามาต่อไปบางท่านก็มีสถานการณ์ในเรื่องของการมีการเสี่ยงดวงมีโชคลาภเข้ามาได้ด้วยที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดบางคนก็ยังลั่งอยู่บนบัลลังก์ความโสดอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังโสดยังมีคุณค่านะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักเกิดขึ้นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเข้ามาจะพบกับคนที่ดูมีความแตกต่างหรืออาจจะเป็นในเรื่องของวัยอาจจะพบกับคนที่อายุมากกว่าใหญ่อายุอายุเติบโตแล้วนะครับที่อาจจะเข้ามาสัมพันธ์ได้เช่นกันเป็นชาวต่างชาติได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแล้วก็จะเป็นผู้เป็นผู้ที่มีความมั่นคงมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในหน้าที่การงานในการเงินฐานะนะครับก็เป็นผู้ที่มีความเมตตาอุปมารีที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับ ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีวันนี้ไม่มีสถานการณ์ของความหวานความโรแมนติกอะไรเข้ามานะครับแต่ก็ได้รับการดูแลอย่างความรักที่มีคุณค่าแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใส่ใจในรายละเอียดนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีและก็สร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องภายใต้สำรับในนี้ของชาววันอังคารนะครับ The Empress นะครับความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์กับผลประโยชน์ผลการเงินเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องหรือในสถานการณ์ความรักก็เป็นที่รักซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับทุกสถานการณ์นั้นเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาววันอังคารเดอะเวอร์นะครับและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาหรือภูมิความรู้ภูมิปัญญาความสามารถของท่านนะครับที่จะนำพาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองได้ต่อเนื่องเป็นการยกระดับความเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเลขหน้าไพ่แนวนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มี สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับอะไรก่อนหน้านี้ถ้าว่าเป็นปัญหากับชาววันพุธกลางวันนะครับในการที่จะทำให้มีการชักช้าทำให้ห่วงหน้าพะวงหลังทำให้มีการชะลออะไรก็ตามหรืออะไรที่ไม่กระจ่างชัดนะครับสถานการณ์นั้นจะได้รับการแก้ไขออกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการดูแลบริหารดูแลด้วยความใส่ใจโดยคุณภาพนะครับก็มีความมั่นคงเติบโตเดินหน้าตะลุยต่อไปในทิศทางที่ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินของชาววันพุธกลางวันนะครับอาจจะมีหลายๆท่านนะครับที่อาจจะมีสถานการณ์การเงินที่เป็นวิกฤตอันนี้ก็ต้องระมัดระวังใส่ใจด้วยนะครับในสถานการณ์การเงินที่บางทีนั้นอาจจะมีใครจดจ้องอยากจะกอบโกยผลประโยชน์ยักยอกทางการเงินอะไรผลประโยชน์ของท่านอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยความใส่ใจนะครับแต่ถ้าใครเป็นปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องการเงินที่บางทีมีอะไรที่มันทำให้ติดขัดบ้างอะไรก็ตามเป็นอุปสรรคปัญหานั้นบางทีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือช่วยคลี่คลายแก้ไขปัญหาทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธกลางวันนั้น ของคนโสดนะครับแต่ก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์ไม่เกิดในเกิดขึ้นนะครับก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ท่านออกจากสภาวะของการไม่มีความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือใครที่มีปัญหา ของคู่รักคู่สัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะครับอะไรที่ไม่กระจ่างชัดในความรักความสัมพันธ์นั้นจะรับการแก้ไขเยียวยาในทิศทางที่ดีและก็มีการดูแลเอาใจใส่ต่อไปในทิศทางที่มีความมั่นคงนะครับที่จะไม่มีความหวานความโรแมนติกก็ตามแต่จะมีการใส่ใจในความหนักแน่นมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องภายใต้สำรับในกองชาววันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์อะไรก็ตามที่อาจจะเป็นสถานการณ์ของการย้อนแย้งที่เกิดขึ้นนะครับบางที ชาววันพุธกลางวันในสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรยากก็ตามนะครับที่จะมีเข้ามาที่อาจจะเกิดขึ้นในใจของชาววันพุธเองก็ได้ที่บางทีอาจจะไม่ได้รับความกระจ่างชัดสักเท่าไหร่ในการที่จะตัดสินใจนั้นนะครับแต่ก็จะทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นใช้ดุลยพินิจนะครับในการที่จะตัดสินใจไปสู่ของความ สมหวังสมปรารถนาต่อไปได้ในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นอย่างมีคุณค่านะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มีเจ็ด หก สี่ ห้านะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับที่การทุ่มเทเอาจริงเอาจังนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเป็นความคิดความปรารถนาที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจต้องเลือกอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่บางท่านก็จะมีในเรื่องของการจัดการเตรียมโครงการอะไรในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการวางแผนนะครับที่จะเตรียมการขยับขยายต่อไปก็จะเป็นทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความเติบโตที่ได้รับการทุ่มเทดูแลเอาใจใส่กับความปรารถนานั้นที่จะไปสู่ความสำเร็จความสมหวังนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับบางท่านอาจจะรอสถานการณ์ของการเงินทุนจากการสนับสนุนจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับในเรื่องของการมาร่วมหุ้นลงทุนนะครับในการที่จะทำขยับขยายในเรื่องของธุรกิจที่จะเกิดขึ้นนะครับก็อยู่ในช่วงของการรอคอยก็ได้ในเรื่องการเงินหรือบางท่านนะครับในเรื่องการเงินที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มทำให้เส้นทางทางการเงินนั้นเข้ามาเติมเต็ม ในทิศทางที่ดีหรือในรายได้รายรับที่บางท่านอาจจะมาในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะครับที่เข้ามาเติมเต็มแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยในวันนี้นะครับในเรื่องของการใช้การจ่ายอะไรอันนี้ในเรื่องของการตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับบางทีนั้นอาจจะมีอะไรเข้ามาเย้ายวนมารีวิวมาเป็นสิ่งตัวล่อให้ท่านอยากมีอยากซื้อนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะใช้จ่ายเงินนะครับ ขอไปต่อเสียงข้างๆบ้านนะครับที่ก็เปิดประตูเหล็กเข้ามาแทรกด้วยนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสดนะครับวันนี้ก็พิจารณาอย่างระมัดระวังนะครับที่บางทีอาจจะมีสถานการณ์ของความรักที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันด้วยพลังแห่งความเสน่หานะครับซึ่งอาจจะเป็นรักเป็นตัวเลือกรักอะไรก็ได้ที่มีเข้ามาหรือเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีเป้าหมายของความรักที่จะไปสู่ความสมหวังในรักที่ดีๆได้เช่นกันเพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับที่อาจจะเป็นรักที่เข้ามาผูกพันสร้างให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นรักที่ไม่สดใสก็ได้อันนี้ก็ไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับคนที่โสด ที่ความรักจะเข้ามาด้วยเสน่หานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับก็ทำให้สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจในทิศทางที่ดีส่วนบางคนที่อยู่ห่างไกลกันนะครับก็จะมีการส่งพลังแห่งความคิดถึงกันโหยหาซึ่งหากันด้วยความห่วงใยด้วยความผูกพันอย่างต่อเนื่องภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับสิบเหรียญนะครับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังสมปรารถนาที่ความสร้างความมั่นคงอุดมสมบูรณ์เติบโตให้กับชาววันพุธกลางคืนในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ที่นอกเหนือจากความสำเร็จในผลประโยชน์ทางการเงินแล้วก็จะมีในสถานการณ์ของ การมีโชคลาภเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ได้รับ เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นโชควาสนาที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือบนบารมีของท่านเข้ามาเกื้ออำนวยของท่านที่จะไปสู่ของการเงินที่เข้ามาเติมเต็มที่จะทำให้ท่านนั้นได้มีเงินไปสู่เป้าหมายของความประสงค์ในอยากที่จะใช้ในอยากที่มีรายจ่ายที่รออยู่ก็ได้มีได้สำหรับชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน สองหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับขยายอาณาเขตขยายความเติบโตและก็รู้จักในการคิดพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบกับสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับอะไรที่ทำให้ไม่เกิดความสมหวังสมปรารถนานั้นจะนำมาเจาะลึกในการที่จะพิจารณาไตร่ตรองให้รู้อย่างถ่องแท้อะไรที่เป็นจุดเด่นนะครับก็สร้างความเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นจุดด้อยนะครับก็จะรับการเยียวยาตัดจบออกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจในตำแหน่งต่างๆหรือธุรกิจต่างๆของชาววันพฤหัสบดีก็เดินหน้าพุ่งตัวเติบโตในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพฤหัสบดีนั้นการเงินรายได้รายรับก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องอาจจะเพิ่มรายได้รายรับมากกว่าที่ผ่านๆมานะครับหรือบางท่านใครที่ไม่เคยมีรายได้นะครับก็จะมีเข้ามาในการที่มีอาชีพมีรายได้เข้ามาเติมเต็มเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับและก็การใช้การจ่ายก็อยู่ในการระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับมีการพิจารณาไตร่ตรองกับสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้จ่ายเงินไปแล้วสิ้นเปลืองและทำให้มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้ก็จะมาเป็นข้อคิดในการที่จะทำให้ท่านชาววันพฤหัสบดีนั้นสร้างความแข็งแกร่งทางเงินเงินในทางที่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่องในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดบางคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการเพิ่งผิดหวังความรักมาหรือผิดหวังความรักก็ยังหวนระลึกนึกถึงรักเก่าๆอยู่นะครับแต่บางคนคนโสดนะครับที่อาจจะมีสถานการณ์รักเข้ามา ไม่ว่าคนที่เพิ่งผิดหวังมาหรือยังไม่มีสถานการณ์ของความผิดหวัง อาจจะมีสถานการณ์ความรักเข้ามาได้อย่างรวดเร็วเช่นกันที่อาจจะเกิดความรักขึ้นนะครับที่จะเข้ามาพัฒนาไปสู่ของความมั่นคงต่อไปในความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามานะครับของคนโสด ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการพัฒนาให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ คิดในสถานการณ์ที่ผ่านๆมาอะไรที่ทำให้รักมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือนำมาซึ่งความรู้สึกที่น้อยๆอะไรก็ตามนะครับก็จะมีการใส่ใจในการที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีให้มีความเติบโตในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับไปใต้สำรับในวันนี้นะครับ Judgment นะครับการได้รับผลประกาศอะไรที่ดีๆเข้ามานะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินมรดกอะไรก็ตามที่อาจมีเข้ามาได้ด้วยนะครับหรืออะไรที่ยังไม่ได้รับในเรื่องของการได้รับชำระอะไรเข้ามาก็จะเข้ามานะครับหรือในเรื่องของความรักจะมีการตื่นรู้ตื่นตัวในการใส่ใจในการที่จะดูแลให้มีความเข้าใจคึกคักเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อยุติอะไรที่เป็นปัญหาให้ยันสงบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็รู้จักใส่ใจด้วยความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นในการที่จะดูแลให้เดินหน้าเติบโตด้วยความสดใสเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มี แปด ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในการงานธุรกิจนะครับที่ท่านทำงานดูแลหน้าที่ของท่านธุรกิจของท่านด้วยความแจ่มใสด้วยความสดชื่นเบิกบานนะครับและก็มีการดูแลเอาใจใส่ใส่ใจในรายละเอียดอาจจะมีสถานการณ์ของการได้พบปะกับผู้คนมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะออกงานเลี้ยงสังสรรค์ได้พบหน้าอะไรตานะครับของผู้อื่นที่เขามีความรู้มีประสบการณ์กับความสำเร็จนะครับก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในทิศทางที่ดีที่จะนำความ คิดเห็นเหล่านั้นนะครับมา พัฒนาในการเสริมสร้างคุณภาพในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจของท่านนั้นให้มีความเติบโตมีคุณภาพเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการใช้วาจานะครับในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายเติบโตนะครับเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์นะครับที่กวักเรียกเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัว ก็ทำให้การเงินนั้นสู่ความมั่นคงกับรายได้รายรับแต่ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นนะครับที่เดอะฟูขึ้นมานะครับ ก็เป็นไพ่ใหญ่ด้วยที่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยที่ต้องรอบคอบในการใช้จ่ายนะครับก่อนที่จะใช้จ่ายก็พยายามคิดหน้าคิดหลังนะครับใช้จ่ายเงินไปแล้วเกิดผลประโยชน์ ตามทางที่ปรารถนาคุ้มกับค่าเงินที่จ่ายหรือไม่นะครับซึ่งบางทีนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นใช้จ่ายตัดสินใจอย่างง่ายดายเพลิดเพลินถ้าไม่ไตร่ตรองไม่ใส่ใจนะครับก็อาจจะทำให้สิ้นเปลืองการเงิน เกิดขึ้นได้นะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดนะครับก็ยังรักความเป็นโสดนะครับรักอิสระไม่อยากมีข้อผูกมัดใดๆมาเป็นห่วงผูกพันนะครับก็อยากผจญไปไปตามลำพังนะครับใช้ชีวิตในการสร้างงานสร้างความเติบโตทางมั่นคงในทางการเงินนะครับ ก็ยังไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับก็จะได้รับการดูแลใจใส่อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่ใส่ใจในรายละเอียดในความรักความสัมพันธ์นะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็ได้รับการเจาะถึงปัญหาเพื่อแก้ไขและก็สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่องที่มีการคุยกันปรึกษาหรือกันถึงความมั่นคงกันอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ The High Priestess ครับ สถานการณ์พลังเซนส์สัมผัสที่ดีๆหรือพลังความรู้อันศักดิ์สิทธิ์นะครับของชาววันศุกร์ในการที่จะทำให้ท่านนั้นคิดไตร่ตรองและก็พิจารณาอะไรที่เป็นสถานการณ์ของความมึนคลึมสถานการณ์อะไรที่ไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มนะครับจะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยไปสู่เส้นทางของการชัยชนะที่จะมีเข้ามากับเดินหน้าด้วยความเติบโตต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์ศูนย์ แปด สาม สองนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจนะครับที่ได้รับการบริหารจัดการนะครับสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีอย่างมั่นคงนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาให้กับชาววันเสาร์ก็ตามนะครับที่ทำให้ไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มอะไรก็ตามอุปสรรคปัญหานั้นจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขโดยการบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับก็ทำให้สงบราบรื่นในทิศทางที่ดีและก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเติบโตที่ออกจากปัญหาอะไรต่างๆก็ตามนะครับในเส้นทางการเงินนั้นการเงินของชาววันเสาร์นะครับก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับการงานธุรกิจตำแหน่งต่างๆที่มีความมั่นคงทางการเงินนะครับที่ทำให้ชาววันเสาร์นั้นรับเส้นทางการเงินอย่างต่อเนื่องเงินตราต่างประเทศนะครับก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความ เติมเต็มถ้าใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้บางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรก็ตามในเรื่องการเงินนะครับปัญหานั้นจะได้รับการสงบราบรื่นลงในทิศทางที่ดีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ไขนะครับให้ท่านได้รับโอกาสดีๆของการเงินที่จะได้รับการคลี่คลายแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงทางการเงินต่อไปนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์นะครับคนที่โสดก็ยังต้องอยู่กับความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับที่บางทีก็ อาจจะเจอรักก็มายากนะครับที่อาจจะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการที่จะสาะแสวงหาความรักก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะรับการดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่ก็ตามนะครับแต่ก็ดูแลใส่ใจอย่างมีคุณค่าแบบรักหลักผู้ใหญ่อารักแบบผู้ใหญ่นะครับที่รู้สารู้ความในการที่จะดูแลเอาใจใส่นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็จะรับการแก้ไขให้ราบรื่นในทิศทางที่ดีและก็สร้างความมั่นคงเติบโตต่อไปป้ายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์นะครับเก้าเหรียญนะครับความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนากับการทุ่มเทดูแลเอาใจใส่นะครับก็สร้างความเติบโตรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงในการงานในเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับที่เข้ามาหลายๆเส้นทางทำให้เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์แม้ในสถานการณ์ความรักแม้จะไม่ปรารถนา ในเรื่องของความรักหรือ อยู่เพียงลำพังก็ตามไม่ความรักไม่มีเข้ามาก็อยู่ด้วยความสุขอบอุ่นอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับที่ทำให้มีตั้งความอุดมสมบูรณ์และมีความสุขด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีด้วยความรู้ความสามารถและก็ สิ่งดีๆที่ท่านคิดไตร่ตรองด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับก็ทำให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้กับชาววันเสาร์กับความสำเร็จความเติบโตเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มีสี่ แปด ห้า เก้านะครับก็ขอชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ